สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้กับผมธนเพชรยนต์นะครับผมและวันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่นะครับมานำเสนอท่านผู้ชมกันเลยนะครับ ก็เป็นรถเก๋งอเมร่านะครับ ปี 2013 นะครับ เป็นตัว 1.2 นะครับผมคันนี้เลยต้องบอกว่าราคาโดนใจแน่นอน 169,000 บาทนะครับผมก็เราท่านใดนะครับที่อยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานสักคันผ่อนถูกๆนะครับพี่ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 เองพี่ครับ ดีกว่าพี่ไปผ่อนมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากลมนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้มานำเสนอรถเก๋งผ่อน 3,000 สภาพเป็นยังไง ซื้อไปใช้ไหวไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยพี่นะ สภาพเนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่ต้องถามหานะครับ ว่าสีเก็บมาไหมนะครับ พี่ต้องบอกว่าเราเก็บมาให้แล้วแน่นอนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าเดิมแท้นะครับ เป็นตัวหลอดฮาโลเจน เหลืองนิดนึงนะครับ พี่เดี๋ยวขัดให้อีกนิดนึงใหม่แน่นอนนะครับ ต้องบอกว่าตัวผมเองนะครับเซลล์ธนะเคยใช้รุ่นนี้เลยนะครับ ผมก็รับประกันได้นะครับรถสวยแน่นอนนะครับ ผมกระจังหน้านะครับที่เป็น 4 ชั้นของเขานะครับ มีโครเมียมมาด้วยสวยงามเลยนะครับสัญลักษณ์นิสสันนะครับยังเงาเงาอยู่เลยนะครับ ผมและทะเบียน 652 นะครับสวยๆโดนใจแน่นอนนะครับ ผมสามหลักแบบนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ผมก็ปกติแล้วนะครับ น่าจะไม่ได้นะครับ ถ้าตัวเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้น่าเป็นตัว E นะครับ ตัวกลางนะครับ ผมก็จะได้มานะครับ ผมตัวไฟตัดหมอกสวยๆนะครับ เข้ากับตัวรถเลยนะครับ และตัวล้อแม็กนะครับ ต้องบอกว่าเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นวัยรุ่นแน่นอนนะครับ ผมสำหรับเจ้าของเก่านะครับ ผม <coughs> ขออภัยครับ มาต่อกันเลยนะครับ สภาพล้อแม็กสวยๆนะครับ พี่เปลี่ยนมาแล้วก็มีรอยบ้างถลอกนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ พี่ผ่อนเพียง 3,000 พี่ได้ของตัวนี้คุ้มเลยนะพี่นะไม่ต้องถามหาอะไรเลยนะครับ คุ้มจัดนะครับพี่นะครับ สภาพช่วงล่างก็นอกนั้นเดิมๆนะครับ พี่สภาพสวยๆเลยซุ้มล้อภายในนะครับ ผมอ่ะมาดูกันนะครับ ด้านข้างนะครับตรงแก้มรถได้ไฟเลี้ยว กระจกพับเนี่ยครับพับมือนะครับสีเดียวกับตัวรถและได้คิ้วกันสาดนะครับผ่อนเพียง 3,000 พี่ออปชั่นมาเต็มเลยแบบมาจริงพี่ 3,000 ได้คิ้วกันสาดได้ล้อแม็กมือจับโครเมียมที่รองกันรอยโครเมียมฝาปิดถังน้ำมันโครเมียมอีกต่างหากนะครับแต่สภาพผิวพรรณเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะครับ พี่รถคันนี้สวยงามนะครับอเมร่าคันนี้และผ่อนเพียง 3,000 อย่างที่ผมบอกพี่ผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับแพงวันนี้นะครับพี่คันนี้ 3,000 ได้แอร์นะครับได้รถสวยๆแบบนี้ไปขับนะครับผมก็ผมผ่อน PCX อยู่นะครับเดือนละ 3,600 นะครับผมคันนี้เดือนละ 3,000 จบๆกันไปเลยครับพี่นะครับผมได้เซ็นเซอร์ท้าย 2 ตัวด้วยนะครับพี่คุ้มเลยนะครับใครตามหารถคุ้มๆนะครับได้สปอยเลอร์อีกต่างหากนะครับ สัญลักษณ์ของนิสสันเนี่ยยังอยู่เลยนะครับอเมร่านะครับ อยู่ครบนะครับ จบๆซ้ายขวาผิวพรรณตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ สภาพด้านท้ายเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับ ขออภัยนะครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะครับผม สภาพตามนี้เลย เปิดออกมานะครับฝากระโปรงท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยช้ำอะไรมากนะครับไม่มีรอย ถลอกเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับซีลนะครับก็ค่อนข้างเดิมๆอยู่นะครับ ด้านท้ายนะครับดูได้เลยนะครับตะเข็บเดิมนะครับไม่มีการโป๊ะสีนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้เป็นรถเทิร์นนะครับรายงานตามตรงเลยนะครับ ไม่หมกเม็ดนะครับของนิสสันแท้นะครับรถเทิร์นแต่ว่าสภาพสวยงามสวยกริบเลยนะครับ เนี่ยครับผ่อนเพียง 3,000 ราคา 169,000 เท่านั้นตะเข็บเดิมท้ายแท้สวยๆแบบนี้เลยนะครับครบเลยนะครับฝากระโปรงท้ายก็สวยๆนะครับแบบนี้ของแท้เดิมโรงงานนะครับกำมะหยี่ภายในนะครับต้องบอกว่าสะอาดเอี่ยมดำเลยนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแบบนี้เลย นะครับภายในก็กว้างๆด้วยนะคันนี้จริงๆนะท่านผู้ชมอุปกรณ์แม่แรงซีลเดิมมะพร้าวเม็ดอาร์คเดิมมะพร้าว เดิมนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับยางเดิมโรงงานนะครับผมแม่แรงมีให้อุปกรณ์ครบนะครับจบเลยนะครับ คันนี้นะครับมองหาไว้ใช้งานผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 หนึ่งคันนะครับพี่ดูได้กระจกเดิมแท้ทุกบาน นะครับผมแบบนี้เลย เดี๋ยวแวะดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับพาดูด้านหลังกันเลย นะครับสภาพคอนโซลภายในเนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะพี่เดือนละ 3,000 ถือว่าไม่เก่าไม่แย่นะครับดูแลมาดีนะครับประตูท้ายนะครับเม็ดอาร์คสันคมประตูนะครับเดิมๆเลยนะครับพี่ดูได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับเดิมๆโรงงานนะครับไม่มีปัญหาเลยและต้องบอกว่าเบาะเนี่ยหุ้มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้นะจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะจริงๆท่านผู้ชมหุ้มมาให้แล้ว สวยงามสะอาดนะครับเรียบร้อยมากเลย นะครับผมไม่มีปัญหานะครับเดินด้ายส้มด้วยนะครับ ขอพับด้ายแดงด้วยนะครับสวยๆเลยที่รองมีมาให้นะครับสวยๆและเบาะจากด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ นี่เป็นของเขามาเลยนะครับดูได้นะครับแต่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับดูได้ ตามนี้แต่ตรงนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะครับรถคันนี้ภายในสะอาดเพดานเอี่ยม แบบนี้เลยนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัวรถคันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ความคุ้มนะครับดีกว่าแบบผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับผม มาดูซอกประตูนิดหนึ่งนะครับลืมให้ดู นะครับสภาพโอเคเดิมๆโรงงานได้สครับเพจอเมร่านะครับผมประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมคอนโซลประตูเอี่ยมๆเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับอยากให้ดูนะครับเอี่ยมๆซอกประตูแก้มประตูนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ part เดิมนิดนึงนะครับแต่มีรอยทำมาแล้วแน่นอนที่เก็บงานนะครับแต่หัวเป็นน็อตอันเดิมของเขาเลย นะครับนี่นะครับเพจนะครับผม มาดูภายในนะครับนี่หัวเป็นน็อตเดิมๆนะครับไม่ได้มีรถจมน้ำมาขายอย่างแน่นอนนะครับผม ส่วนอุปกรณ์นี่นะครับอยู่ครบ จบเลยพวงมาลัยนะครับ อยู่แบบนี้เลยวิทยุได้อันนี้นะครับ แอร์นะครับ manual แบบนี้เลยนะครับผม ราคาเพียง 3,000 นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้า นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับผม โอเคครับเปิดเรียบร้อยนะครับฝากระโปรงนะครับก็เครื่องยนต์นะครับ 1.2 นะครับใครที่หารถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานนะครับที่คันนี้เลยนะครับแผ่นเพจนะครับมีมาให้สภาพโครงสร้างเดิมๆนะครับมีรอยเก็บสีงานนะครับชัดเจนแน่นอนอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ทุกอย่างนะครับของเดิมเขาเลยไม่ได้มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้ นะครับดูจากสภาพโครงสร้างกันรู้แล้วนะครับอ่ะ ดูภายในตัวออกพลาสติกนะครับเดิมๆ ไม่มีรอยทำเลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับนี่พัดลมเดิมๆของเขาเลย นะครับฝาหม้อน้ำเดิมนะครับแบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับไฟเดิมนิสสันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับทุกอย่าง part เดิมนะครับภายในเนี่ย เวลาเก็บสีรอบคันมานะครับเท่านั้นเองนะครับฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนเม็ดอาร์คกลมๆอยู่ครบเลยนะครับขอท่านใดสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เพียงเดือนละ 3,000 บาทนะครับได้รถคันนี้ไปใช้งาน สวยๆนะครับ เปลี่ยนแม็กมาให้แล้วนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับพี่ผ่อนง่ายจัดเต็มฟรีดาวน์แน่นอนนะครับมีรถสไลด์ไปส่งให้ที่บ้านเลยนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามาคุยได้เลยเบอร์ที่อยู่ทิ้งไว้ให้แล้ว add ไลน์ได้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ